ปรัชญาวะบิซะบิ ปรัชญาแห่งความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ ปรัชญาของความไม่สมบูรณ์แบบ ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของวะบิซะบิกัน ผมกล้าบอกเลยว่าถ้าเราเข้าใจปรัชญานี้อย่างแท้จริง คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะรักทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตรอบตัวมากขึ้น เป็นโอกาสดีที่เราจะมาค้นพบความสวยงามในความไม่สมบูรณ์แบบผ่านวะบิซะบิครับ
You are listening to The Library Podcast on The Philosophy.
ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library PREMIUM CONTENT รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ 簡単に言うと、わびさびは自分らしくいることを許可してくれるのです。Put simply, wabi-sabi gives you permission to be yourself. จงใช้ชีวิตให้เรียบง่ายโอบรับวะบิซาบิ สิ่งนี้จะทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองครับ นี่คือปรัชญาที่ผมชอบมาก ผมมีโอกาสได้เรียนรู้ปรัชญาของฝั่งญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ หากพูดถึงเรื่องของอิคิไก คินซุงิ วะบิซาบิ คุณผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะรู้จักกันดี ใน episode นี้หากพูดถึงเรื่องของความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ถ้ามองไปรอบๆตัว มีเพียบเลยครับ ตัวเราเองก็ไม่สามารถจะสมบูรณ์แบบได้ สิ่งต่างๆรอบตัวผู้คนรอบตัวทุกอย่างล้วนไม่สมบูรณ์แบบครับ ตามแบบฉบับของ The Philosophy ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟัง ในกาลครั้งหนึ่งครับ มีชายผู้หนึ่งอาศัยอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง เขาต้องการจะฝึกฝนเพื่อที่จะยกระดับจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วก็มีท่านอาจารย์รูปหนึ่งเป็นพระนะครับ ที่จะคอยสั่งสอนชายคนนี้อยู่ตลอดเวลา ในวันนั้นครับ พระรูปนี้ต้องการสอนให้ชายคนนี้โอบรับสิ่งต่างๆในชีวิต be graceful นั่นเอง สิ่งที่พระรูปนี้ทำครับ พระรูปนี้ไปบอกกับชายคนนี้ว่า ขอให้ท่านไปกวาดหญ้าบริเวณนั้นให้สะอาดที่สุด อย่าให้มีใบไม้หลงเหลือ แม้เพียงใบเดียว ซึ่งแน่นอนครับชายผู้นั้นก็จะต้องไปกวาดสนามหญ้า ซึ่งตรงนั้นก็จะมีต้นไม้มีใบไม้ร่วงไปตามประสาของธรรมชาติ แต่สิ่งที่ชายคนนี้ทำก็คือ เขาก็กวาดตามที่พระรูปนั้นได้บอกเลยครับ กวาดจนสะอาดเอี่ยมอ่องไม่เหลือใบไม้แห้งที่ตกอยู่แม้แต่ใบเดียว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่าสนใจครับ หลังจากนั้นพอชายคนนั้นมองไปที่สนามหญ้าที่ตัวเองเพิ่งกวาด เขารู้สึกว่าเขาก็ทำให้ทุกอย่างมันดูสะอาดสมบูรณ์แบบดีนะ แต่มันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง ชายคนนั้นก็เลยตัดสินใจไปเขย่าต้นไม้ครับ ให้ใบไม้ร่วงกลับลงมาตามเดิม และเขาก็เห็นเลยว่า นี่มันสวยงามมากกว่าเสียอีก หรือแท้จริงแล้ว ความไม่สมบูรณ์แบบ มันคือธรรมชาติที่สง่างาม คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ นี่แหละครับคือแบบฉบับของวะบิซะบิ อะไรที่มันสมบูรณ์แบบเกินไป ย่อมไม่ใช่ธรรมชาติ ย่อมไม่ใช่สิ่งที่สมดุล แต่ความไม่สมบูรณ์แบบต่างหากที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายครับ ฉะนั้นเราจะมาค่อยๆไล่เรียงปรัชญาของวะบิซะบิไปทีละข้อ ถ้าชีวิตของคนคนหนึ่งเรียบง่าย ความพึงพอใจก็จะเกิดขึ้น ความเรียบง่ายสำคัญอย่างมากต่อความสุข การมีความปรารถนาต่อความเรียบง่ายโอบรับสิ่งต่างๆในชีวิตการพึงพอใจกับสิ่งที่มี มันทำให้คุณมีความสุขครับ และคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับ ท้ายสุดแล้วจุดประสงค์ของมนุษย์ทุกคน เขาแค่ต้องการมีความสุข หากคุณใช้ปรัชญานี้แล้วมีความสุข มันก็เพียงพอแล้ว จริงไหมครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า 60% ในสมองของเราครับประกอบไปด้วยไขมัน แล้ว 20% ของไขมันที่ว่าประกอบไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่เรียกว่าโอเมก้า 3 ครับ ซึ่งตัวนี้ครับมีบทบาทสำคัญต่อสมองเป็นอย่างมาก แต่ที่สำคัญคือร่างกายสร้างเองไม่ได้ครับ และทุกท่านครับ ตัวผมเองเวลาที่จะเรียบเรียงเนื้อหาต้องไปค้นคว้าตำราหาข้อมูล สิ่งเหล่านี้ครับใช้พลังงานสมองเยอะมาก ตัวผมจึงต้องให้ความสำคัญกับการบำรุงสมอง และตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผมครับ คือโอเมก้า 3 Norway Daily จากแบรนด์ Klarity ครับ น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียม ซึ่งเขาคิดค้นสูตรและผลิตในประเทศนอร์เวย์ ปราศจากสารปนเปื้อนทางชีวภาพ และที่สำคัญครับ ไม่มีกลิ่นคาวครับ กินง่าย และผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังผมอยู่ต่างเป็นนักเรียนรู้ และไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง แบรนด์ Klarity จึงต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเดินทางของพวกเรา เขาเป็นแบรนด์ที่ควรค่าแก่การบำรุงสมองให้พวกเราครับ หากทุกท่านต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูข้อมูลได้ที่ www.clarity.asia/librarybrain หรือคลิกลิงก์ที่ description ได้ครับ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบโลกบริบทชีวิตจริงกันว่า เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าเราห่างไกลจากความไม่สมบูรณ์แบบมากขึ้น ถึงแม้เราจะมีนวัตกรรม มีความสมบูรณ์ มีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่ทำไมอัตราความสุขของผู้คนบนโลกนี้กลับลดน้อยลง ผมจะให้คุณผู้ฟังลองคิดภาพตาม ในโลกปัจจุบันครับที่ทุกคนรอบตัวดูสมบูรณ์แบบไปหมด โดยเฉพาะโลกโซเชียลมีเดีย ทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบ จะต้องมีความสง่า มีความสวยงาม แต่จริงๆแล้วเราทุกคนก็รู้ดีว่ามันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรือ perfect 100% พอคุณผู้ฟังเปิดเข้าไปในโซเชียลมีเดียอาจจะเจอคนที่มีไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตที่ดูหรูกว่า มีความสุขมากกว่า รู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตแบบนั้นมากเลย แต่แท้จริงแล้ว เราทุกคนต่างก็มีปัญหาเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ ใครก็ตามที่กำลังเจอปัญหานี้ในปรัชญานี้ผมอยากจะบอกว่าเราทุกคนล้วนไม่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่คุณเห็นเป็นเพียงฉากหน้า เป็นความจริงที่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จมากแค่ไหน เราทุกคนล้วนต่างอยากแสดงสิ่งที่ดีที่สุดหรือความสมบูรณ์แบบในตัวเองออกมา แต่ถึงอย่างไรแล้วเราทุกคนต่างก็จะต้องเจออุปสรรคและความยากลำบากพอๆกัน การใช้ชีวิตให้เรียบง่ายลง นี่คือสิ่งที่ปรัชญาวะบิซะบิจะให้เป็นแก่นสำคัญคำว่าเรียบง่ายในที่นี้คือการอยู่กับความจริงครับ และความจริงที่ว่าก็คือความไม่สมบูรณ์แบบก็คือหนึ่งในความจริง ความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ คือความสวยงามที่สุด เพราะไม่สมบูรณ์แบบเราจึงเป็นมนุษย์ เราจึงอยาก มีชีวิตลึกซึ้งไหมครับตรงนี้ ดังเช่นปรัชญาของชาวญี่ปุ่นนะครับ เขาจะถือว่าวะบิซะบิคือปรัชญาแห่งการโอบรับความไม่สมบูรณ์แบบ การมีตำหนิ การมีร่องรอย การเสื่อมตามกาลเวลา บางครั้งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ และหลายครั้งมันเป็นแบบนั้นครับ ผมจะแปลความหมายให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆก่อนวะบิหมายถึงความเรียบง่ายครับ ส่วนซาบิหมายถึงการค้นหาความสุข กับความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ พูดง่ายๆก็คือวะบิซะบิคือการเบนเข็มทิศจากการมุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบไปอยู่ที่การเข้าใจกฎธรรมชาติครับ ผมจะเอาบทเรียนชีวิต 7 ข้อนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นคีย์หลักแล้วว่า ถ้าหากต้องเอาปรัชญานี้มาปรับใช้กับชีวิตเพื่อที่จะเข้าถึงความสุขผ่านความเรียบง่าย จะมีกฎเกณฑ์อะไรบ้างที่เราควรรู้ครับ ข้อที่ 1 revealing your imperfections ยอมเปิดเผย ความไม่สมบูรณ์แบบครับ แน่นอนยิ่งเราเก็บความไม่สมบูรณ์แบบมันจะยิ่งมาทำร้ายเรา แต่เมื่อเราเปิดเผยและยอมรับ คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ผมจะอ่านตรงนี้ให้คุณผู้ฟัง ปัญหาของการแสวงหาความสมบูรณ์แบบคือ มันจะครอบงำชีวิตของเราคำว่า perfectionist คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำนี้มาก่อน ยิ่งเราแสวงหาความสมบูรณ์แบบ เราจะยิ่งไม่เจอครับ เพราะในโลกนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้น ทุกอย่างอาจจะต้องดีกว่านี้ perfect กว่านี้ ซึ่งการที่มีกรอบความคิดแบบนี้มากเกินไป มันจะทำให้เราหลงลืมการใช้ชีวิตกับปัจจุบันครับ เช่น ผมจะต้องมีเงินเท่านี้สิผมถึงจะมีความสุข ผมจะต้องมีบ้านหลังนี้ก่อน ผมถึงจะมีความสุข ผมจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ก่อน ผมถึงจะรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จแล้ว นั่นหมายความว่าผมเอาความสุขไปผูกกับอนาคต และผมจะมีความสุขกับปัจจุบันได้อย่างไร คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ นี่แหละครับคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ปัจจุบันนี้มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นได้ แต่แล้วอย่างไรต่อ เพราะท้ายที่สุดแล้วช่วงเวลาณปัจจุบัน มันคือสิ่งเดียวที่เรามีครับ พอถึงตรงนี้ผมจะอ่านประโยคชวนคิดหนึ่งให้คุณผู้ฟังของคุณเบฟเคมตัน Wabi Sabi Japanese Wisdom for a Perfectly Imperfect Life การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ คือการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ ถึงที่สุด นี่คือกฎข้อที่ 1 อาจจะเป็นปรัชญาข้อที่ 1 ก็ได้ครับ ข้อที่ 2 Finding the value in simplicity ค้นหาคุณค่าในความเรียบง่าย วะบิซะบิจะเป็นหนึ่งปรัชญาที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีภาพภาพหนึ่งที่โด่งดังมากหากพูดถึงวะบิซะบิคุณผู้ฟังจะเห็นภาพแก้วที่มีรอยร้าวหรือชามที่มีรอยร้าว มันจะมีอยู่ภาพภาพหนึ่งจะเป็นถ้วยชาครับที่ร้าว เป็นการยกย่องข้อบกพร่องนั้น ภาพของถ้วยชาที่มีรอยร้าวอาจจะเป็น unique หรือเป็นโลโก้ของความเป็นวะบิซะบิเลยก็ได้ ซึ่งมันจะอิงอยู่กับสิ่งหนึ่งก็คือคินซึงิครับ ความไม่สมบูรณ์แบบก็คือถ้วยชามที่ร้าวใช่ไหมครับ ในปรัชญาของญี่ปุ่นมีชาวญี่ปุ่นเอาถ้วยชามนั่นแหละไปหล่อกับทอง พูดง่ายๆก็คือเอาทองมาอุดรอยร้าวของชามนั่นเอง แล้วมันกลับกลายเป็นว่าชามใบนั้นดูมีมูลค่ามากขึ้น ดูสวยงามมากขึ้น กลับกลายเป็นว่าความไม่สมบูรณ์แบบมันยิ่งดูสวยงามมากขึ้นไปอีก อันนี้คือจะมีเรื่องของคินซึงิเข้ามาเกี่ยวข้องเดี๋ยวในอนาคตผมจะทำนะครับกำลังอ่านหนังสือของเขาอยู่ แต่ตรงนี้แหละครับผมว่าน่าสนใจ ถ้วยชามที่มีรอยร้าว หากเรายอมรับว่าโอเค ถ้วยชามนี้มันร้าว ลองเอาไปต่อเติมให้มันดูสวยงามมากขึ้น ลองเอาสิ่งที่สวยงามเข้ามาอุดรอยร้าวนั้น บางทีถ้วยชามอาจจะดูมีมูลค่ามากกว่าเดิมก็ได้ ตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังตีความเองนะครับ ผมจะไม่ยกตัวอย่าง ต่อไปจะเป็นปรัชญาข้อที่ 3 A comfortable home is more important than a pretty one บ้านที่สะดวกสบายมีคุณค่ามากกว่าบ้านที่มีแต่ความสวยงามครับ ในปรัชญาวะบิซะบิก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ ในหนังสือของคุณเบฟเคมตันครับเล่มสีขาว เขาบอกว่าความที่สมบูรณ์แบบของบ้านที่แท้จริงจะเป็นแบบนี้ lived in loved and never quit finished พูดได้อีกอย่างก็คือ จงเลือกบ้านที่อยู่แล้วสะดวกสบาย แทบไม่ต้องสนใจบ้านที่สวยงามก็ยังได้ ต้องยอมรับว่าการอวดบ้าน ผมอาจจะไม่ได้เคยอยู่ในกลุ่มแบบนั้นนะครับ แต่การอวดบ้านก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนมักจะเอามาอวดกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรสู้ได้มากไปกว่าบ้านที่สะดวกสบายแล้วครับ หากบ้านที่เราอยู่เป็นคฤหาสน์เลยใหญ่มากเลย แต่อยู่แล้วไม่มีความสุข อยู่แล้วจะต้องมาห่วงว่าจะมีคนมาขโมยของในบ้านหรือเปล่า มันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราไม่มีความสุขที่ทำมาทั้งหมดก็อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลย ฉะนั้นจงเลือกบ้านที่สะดวกสบาย จงเลือกสถานที่ที่อยู่แล้วสบายใจ หรือถ้าพูดในบริบทเปรียบจากบ้านเป็นสภาพแวดล้อม จงเลือกอยู่ในที่ที่คุณอยู่แล้ว สบายใจและมีความสุข นี่คือปรัชญาข้อที่ 3 ครับ ปรัชญาข้อที่ 4 slow down your life ใช้ชีวิตให้ช้าลง เรื่องของการใช้ชีวิตให้ช้าลงครับ ส่วนหนึ่งมันจะอิงอยู่กับการอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับตัวเอง การทบทวนสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ หากเราอยู่กับปัจจุบันเป็น เราจะเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า flow state ครับ หากพูดถึงเรื่องของปรัชญาชาวญี่ปุ่น คุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินมาก่อนว่าชาวญี่ปุ่นเวลาเขาจะทำอะไร เขาจะ deep work ไปเลย เขาจะโฟกัสอยู่กับสิ่งสิ่งเดียว ถ้าเราไปขัดจังหวะเขาเนี่ย เขาอาจจะโกรธได้เลย เหตุผลเป็นเพราะเขาเห็นความสำคัญของการทำอะไรให้ช้าลงและจดจ่อครับ ผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แม้แต่ทีมงานผมเองก็ยังสนับสนุนให้ทำ หากให้ผมเอาประโยคมาให้คุณผู้ฟังเห็นภาพผมจะนำประโยคนี้มาอ่านให้ฟัง เมื่อของภายนอกน้อยลง คุณจะสัมผัสจิตวิญญาณภายในได้มากขึ้น เมื่อคุณเร่งรีบน้อยลง คุณจะสงบมากขึ้น หากคุณทำให้ความซับซ้อนน้อยลง คุณจะมีความชัดเจนสูงขึ้น เมื่อคุณตัดสินผู้คนน้อยลง คุณจะให้อภัยมากขึ้น เมื่อคุณต่อต้านน้อยลง คุณจะยืดหยุ่นมากขึ้น เมื่อคุณปรารถนาที่จะควบคุมน้อยลง คุณจะโอบรับชะตาของความจริงมากขึ้น ใช้ตรรกะให้น้อยลง และคุณจะใช้หัวใจมากขึ้น ทั้งหมดต้องค่อยๆทำครับ ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยน ต้องค่อยๆประยุกต์ นี่เป็นเหตุผลของปรัชญาข้อนี้ครับ ทำอะไรให้ช้าลงจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งจากพระรูปหนึ่งครับ พูดถึงพระค่อนข้างบ่อยช่วงนี้ มีชายคนหนึ่งไปถามพระท่านนี้ว่าทำไมท่านดูมีความสุขจัง เวลาท่านเจอปัญหาท่านก็ไม่ตื่นตระหนก ท่านทำได้อย่างไร ท่านพอจะแนะนำพวกเราหน่อยได้ไหม พระรูปนั้นตอบง่ายๆครับ ตัวเรานั้นไม่ได้มีเทคนิคพิเศษ หรือไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษแต่อย่างใด แต่ความผิดพลาดอยู่ที่พวกคุณเองต่างหาก ตอนที่พวกคุณนั่ง คุณก็ปรารถนาที่จะยืนเสียแล้ว ตอนที่พวกคุณยืน คุณก็ปรารถนาที่จะเดินต่อ ตอนที่พวกคุณเดิน คุณกลับปรารถนาที่จะวิ่งเสีย ตอนที่พวกคุณวิ่ง คุณกลับคิดถึงตอนที่คุณไปถึงจุดมุ่งหมายแล้ว หากเป็นแบบนั้น คุณจะพบความสุขกับประสบการณ์ได้อย่างไร ผมว่าเรื่องราวนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบและลึกซึ้งครับ บางทีตอนเราเดินเราก็ปรารถนาที่จะวิ่ง บางทีตอนเราทำงาน เรากลับคิดถึงภาพตอนที่งานนั้นสำเร็จเราก้าวหน้าไปเสียแล้ว โดยลืมไปว่าการทำงานการอยู่กับช่วงเวลานั้น มันก็มีความสุขในตัวมันเอง ข้อนี้ลึกซึ้งครับ ต่อไปจะเป็นปรัชญาข้อที่ 5 Imperfection is not a compromise ความหมายที่แท้จริงของความไม่สมบูรณ์แบบนั้นเป็นอย่างไร ผมอยากให้เราเข้าใจความหมายที่แท้จริงของความไม่สมบูรณ์แบบในปรัชญานี้นะครับ ความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่สิ่งที่ต้องเสียสละบางสิ่งเพื่อให้ได้มันมา แต่ปรัชญาวะบิซะบิกำลังบอกเราว่า ความไม่สมบูรณ์แบบสามารถมอบคุณค่า และเรายังชื่นชมกับความไม่สมบูรณ์แบบนั้นได้ วะบิซะบิจะสอนให้ท่านยอมรับข้อบกพร่องตามธรรมชาติ เพราะบางอย่างครับ บางความผิดพลาด บางข้อบกพร่อง การไม่แก้อาจจะดีกว่า การปล่อยไว้อาจจะเป็นสิ่งที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าในภายหลังก็ได้ หรือบางทีความบกพร่องบางอย่าง มันอาจจะมีข้อดีอยู่ในตัวมันเอง แต่เรากลับเลือกที่จะมองอีกด้านหนึ่ง มองข้อเสียนั่นเอง ตรงนี้แหละครับคือการโอบรับความไม่สมบูรณ์แบบ ต่อไปเป็นปรัชญาข้อสุดท้ายนะครับ Take in every moment of joy ดื่มด่ำกับทุกช่วงเวลาแห่งความสุขครับ ยังไงก็ไม่พ้นเรื่องของการอยู่กับปัจจุบัน เพราะมันมีอิทธิพลกับความสุขของมนุษย์จริงๆครับ ดื่มด่ำทุกช่วงเวลาแห่งชีวิต ใครเป็นคนกำหนดว่าเราต้องประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ เราต้องเกิดเหตุการณ์ที่พิเศษ เราจะต้องมีประสบการณ์ที่เหนือกว่าคนอื่น ใครเป็นคนกำหนดครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราเองเนี่ยแหละครับ แต่ความจริงก็คือบางทีเป้าหมายที่เรากำหนดมา เมื่อเราไปถึง เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป้าหมายนั้นจะทำให้เรามีความสุขจริงหรือไม่ หรือบางทีเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ เราอาจจะตั้งมาเพื่อที่จะไปแข่งกับใครบางคน หรือที่จะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับเขาก็ได้ พอเราไปถึงจุดนั้น เราอาจจะพบกับความว่างเปล่า ซึ่งนี่เป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกในชีวิตครับ ดังนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะมีความฝันหรือความปรารถนาเป็นความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตาม ความสำเร็จของคุณสำคัญเสมอ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ประสบการณ์การเดินทางมันมีความสุขในตัวมันเอง การ enjoy the journey การดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่กำลังปีนเขา มันก็สวยงามไม่แพ้กัน และเราก็มีความสุขได้ตั้งแต่ตอนนั้นด้วย ตรงนี้แหละครับคือแก่นสำคัญสำหรับปรัชญาข้อนี้ คุณสามารถมีช่วงเวลาแห่งความสุขได้ในหลาย ๆ ช่วงเวลาของทุกวัน วินาทีนี้ท่านก็ทำได้ ตอนนี้บางท่านอาจจะมีปัญหาอยู่ แต่ถ้าลองอยู่กับปัจจุบัน ลองฟังเสียงผม จดจ่อกับเสียงผม คุณอาจจะมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้เลยก็ได้ มันเรียบง่ายใช่ไหมครับ มันเรียบง่ายเท่านี้เลย ทันทีที่คุณตื่นมา คุณจะเห็นความสวยงามของดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ลิ้มรสกาแฟยามเช้า ความสวยงามมีอยู่ทุกที่ เพียงแค่คุณต้องเต็มใจที่จะเห็นมันครับ ท้ายที่สุดแล้วนี่ก็เป็นบทปรัชญาของวะบิซะบิ ปรัชญานี้จะสอนให้เราค้นพบความงดงามในทุกสิ่งที่เรากระทำ ไม่ว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวจะดูเล็กน้อยดูเหมือนไม่มีอะไรหรือดูไม่สำคัญขนาดไหน แต่ถ้าเราใส่ใจเต็มใจยอมรับถึงความไม่สมบูรณ์แบบบ้าง เต็มใจมองเห็นข้อดีในสิ่งต่างๆ รอบตัวบ้าง คุณจะมีความสุขเลยครับ นี่ก็เป็นบทเรียนจากปรัชญาวะบิซะบิที่ผมนำมาให้กับคุณผู้ฟังนะครับ หากทุกท่านฟังมาตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ปรัชญานี้ผ่านการอ่านนะครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ ในวันนี้ครับเป็นเกียรติและยินดีมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยม และสงบสุขของทุกท่านครับ สวัสดีครับ